จริงๆ jungle ยิงไกลนี่มันมีหนึ่งตัวที่แบบไม่ค่อยอยากเล่นนะ Twitch นั่นเองมาในทีมแก๊งสเตอร์ทำไมต้องมาเจอสินชาวป่าด้วยเนี่ยผมสู้เขาไม่ได้นะเนี่ยแต่เดี๋ยวนะทีโม เต้นเอาเลิกเอาชัยหน่อยเยอะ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 ต้นเกมไม่มีอะไรก็ ฟาร์มก่อนแล้วกันอ้าวใช้ตันมาแล้วครับ wind walk มาแล้วครับ wind walk มาแล้วครับเข้าไปโยนยี่อี first blood first blood ยา มา ชิบหาย wind walk wind walk wind walk ไปเร็วไปเร็วคุณมองไม่เห็นผมคุณมองไม่เห็นผมไม่ต้องมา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  อยากได้ Twitch แบบเมื่อก่อนที่แบบเดินใกล้ๆตัวแล้วศัตรูมองไม่เห็นอะไรเงี้ยอันนี้มันมองเห็นไง wind walk มาแล้วครับ wind walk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  ครับ โยนเข้าไปโยนเข้าไปโยนเข้าไปกดบรึงตายแน่นอนแบบนี้มาดิทิโมมาสิมาสิ กูดาวมันยิงไม่ติดไป มันคิวโอ๊ะแปดหายไปเลยจริงผมไม่น่าไปยิงแรกกับทีโม่เลยลืมไปว่ามันมีใบ เดี๋ยวลอง damage ก่อนว่าผมจะโหดขนาดไหนมาเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ ไม่ได้ Twitch นี่โอ้ กลางระวังกำลังเล่นมุกเลย Twitch นี่ใช่ตัวละครที่เอาตีไปไหนก็ได้ปะนั่นมัน Twitch แตกเฟด เฮ้ยกลางซัดว่ะคุณเอาตี damage ยัดมา แฟดไปไหนวะแฟดไปไหนวะมองไม่เห็น รวบมาตัวนี้ก็ได้ เฮ้ย เอ้ย shutdown มังกรนี่ครับแบบนี้ easy มังกรครับผมไปครับ ไปครับผมมาแล้วครับ ผมมาแล้วครับยิงยิงแฟดว่ะ อีกทีนึงปิ้วปิ้วเอ็กปังเอ้ย อีโอ้ยชาวมาชาวมาชิบหาย wind walk ก่อน wind walk ก่อนคุณ wind walk ปลอดภัยหายห่วง ยังไงเข้าไหม บอกเลยว่า สวยงามไม่ใช่เอ็กปังสิมันคอนโทมิเนต อีกสักที หนูใหญ่ ครึ่งหลอดไปสิ ครึ่งหลอดไปสิเพื่อน เอาไหม ต้องเอาอีกรอบครับ เขา stun มาแล้วเนอะเขา stun ไปแล้วใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมใช่ พิบหาย หนูระเบิด no ไม่น่าเลย เล่นนักพิมพ์ไม่น่าเลย เฮ้ยเลนล่าง ambush ครับได้เวลาสนุกนะครับผม บอกเริ่ม บอกเริ่ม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  โอ้กลางผมว่าลาก่อยโป๊ะแปะ รอดว่ะคุณ แฟดเข้ามามานี่มานี่หิวหมอหิวหมอมาเอ็กปังเอ็กเทอร์มิเนตโอ้ตับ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 มันรอดได้นี่ก็แฟดมาช่วยโอ้ย double kill เฉยโอ้โดนดักในป่าแก้วโอเลียนาเราโอ้โหแต่ว่าสินเชาอยู่ด้วยเนี่ยจะรอดไหมได้ไหม โอ้ล่างครับโดน double dive ยังไง triple dive ไม่รอด TP ก็มากลับไหมเพื่อนกลับไหมเพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนไปไหนล่ะผมว่าเพื่อนไม่น่ารอดครับ อีเตี้ยมาแล้วอีเตี้ย ยังไง ผมไม่กล้ายิงว่ะรวบแล้ว เข้าไปไม่ได้คุณ กันให้เฉย อ้าวเตี้ยโยน skill ไปแล้วด้วย เฮ้ยยิงยิงยิงโอ้ 3-1บอกเลยกูเข้าไปทำไม แล้วผมก็ตาย What ผมเพิ่งเห็นของสินเชาไว้คุณ Infinity Edge ชิ้นที่2 What the fuck this thing โอ้ซัดกันอีกแล้ว มาดิมา มา double kill เฮ้ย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  อะไรมันจะขนาดนี้สินเชาออก IE โอ้โห เอาเข้าจริงทีโมนี่เคาน์เตอร์ผมเหมือนกันนะคือกด ulti ไปแม่งยิงใบทีเดียวกูทำอะไรไม่ได้เลยในเวลามังกรครับอย่าไปกลัวอย่าไปแคร์สิ่งใดๆ กูออกยังไงล่ะเนี่ยกูออกยังไงไม่มีอะไรมาดิมาดิมาดิ ทีโม่ทีโม่ ไอโม่ ไอโม่มันอยู่ข้างในวะเข้าไม่ได้ เอามันอยู่นู่นโอ้เฮ็ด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 หยัง กลับเพื่อน เพื่อน ชิบหาย หน้าที่เอา turret เป็นเอ้ยกำลังจะบอกหน้าที่ turret เป็นของเราเจอตัวนี้ไม่กล้าเลยมี IE ด้วยนั่นน่ะเฮ้ยเจอเหยื่อว่ะคุณ เจอเหยื่อ เจอเหยื่อเจอเหยื่อเจอเหยื่อชิบหายเหยียบแถบ กดได้ไหม ได้ติดพิษผมตาย กลับดิเพื่อน กลับดิเพื่อน จะเอาเหรอจะเอาจะเอาจะเอาใช่ไหมจะเอาใช่ไหม ได้แล้วหนึ่ง มาแล้วสินเช้า IE สินเช้า IE ไปแล้ว Enchanted Crystal Air แล้วก็ ลาก่อยหนู Twitch นี่ที่เป็นขนมแท่งๆปะอันนั้นมันสติ๊ก ได้เหรอ เอ้ย shockwave โอ้โห ผมเจอเหยื่อว่ะคุณ1 วิมี เอ็กเอามาแล้วครับ Flank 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 มาจากทางด้านหลังครับป้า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 บเก็บหมดเก็บหมดเก็บหมดมานี่ทีโมมานี่มานี่I am the flanker ที่เหลือฝากด้วยทีม ที่เหลือฝากด้วยทีม ทีเดียวที่เหลือฝากด้วยทีมโอเคสวยงามครับช็อตเมื่อกี้ต้องขึ้น Play of the Game ครับผมและเป็นที่มาของบารอนในชอในนาทีที่38 12 วิ Elder จะเกิด5 4 3 2 1 Elder มาแล้ว เอ้ยโอ้โหแฟด เดี๋ยวนี่มันอะไรเนี่ยทีโม่อะไรวะเฮ้ยเก๋าเลยขนาดนี้ เอาเจอคนเจอคนเจอคนมาดีสวัสดีสวัสดีมาดี มาดีมาดี เฮ้ย มีคนหลงหนึ่งนายมีคนหลงหนึ่งนายโอ้กูตายนะเนี่ย ครับผม เฮ้ยเขาบอกกันแล้ว ผมอยู่โคตรไกลอ่ะ โอ้ เอาแล้วตัวหลักตายเอาชิบหายยังไง ผมอยู่ไกลมากเลยว่ะ กำลังไป แอช เรามาแล้ว เรามาแล้ว ไปแล้วหนึ่ง กระโดดเลือดกระโดดเลือดยา ยายายา เจขึ้นมาใหม่ เอ้ยแถบชิบหาย เฮ้ย shockwave ใครวะ shockwave ใคร shockwave ใครกูเห็น shockwave ใคร คือเมื่อกี้คือถ้าเขา shockwave โดนนะบอกเลยว่าผมรอด เอาตัวเนี้ยแน่เอาตัวเนี้ยแน่ มันมีสัญญา บอกเลยว่าความชิบหายมาเยือนครับผม Elder Dragon ก็ไม่ได้ครับ โอ้ เดี๋ยว โอ้ โดนเหตุตายเหรอเอ้ยตายกันในป่าอย่างงี้ แล้วบัสโคนไม่ตีเหรอเพื่อนว่ามันถึงจุดจบแล้วครับ มันถึงจุดจบแล้วครับผมทุกคน มันถึงจุดจบแล้วครับ กูเข้าไม่ได้ครับกูตายครับเรียบร้อยครับหัวร้อนครับเราต้องไม่โชว์ของเนี่ย ไม่โชว์ว่าเราไม่ออกเลยมีตังค์10,000 กว่า <laughs> ทำไมทีมทำกับผมแบบนี้ <laughs> เยอะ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  Flank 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 มาจากทางด้านหลังครับป้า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 บเก็บหมดเก็บหมดเก็บหมดมานี่ทีโม่มานี่มานี่ เยอะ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 